ติดตาม
อึ๊บนี่แน่
อย่างน้อยก็ตามพี่ไปคนหนึ่งวะ mark นี่เลย ถ้าไม่ถ้าไม่เอาตรงนี้ผมก็เอาสคูข้างข้างล่างตรงนั้น ใต้โฮเซนสคูที่เคยไป
ตาคู
หรือถ้าขึ้นเหนือก็ได้นะขึ้นเหนือแบบนี้แต่ก็เสี่ยงหน่อย
อืมเสียงเยอะเลย
อ่ะลงใต้เลยที่เดิมมาดีแล้ว
อย่าเสลอโดดนะเบอร์หนึ่ง <laughs>
อย่านะ ไว้ใจไม่ค่อยได้เบอร์หนึ่งไม่กดติดตามแล้วไว้ใจไม่ค่อยได้
ถนนอยู่ไหนวะ
อ่า
โอเค
ใกล้ถึงแล้วพี่นั่นแหละถนนอยู่เส้นนี้เลย ผมว่า ระยะนี้เหรอ กลางร่ม
นั่นไงเบอร์หนึ่งตามมา
กลาง กลางร่มห้าร้อยถึงต่ำกว่าห้าร้อยก็ยังได้ ถึงแน่ๆยังไงก็ถึง ถึงทุกคนโอ้ยเมืองซ้ายลงสองตีอ่ะ ข้างหลังเราไม่มีใครใช่ไหมข้างล่างไม่มีใครซ้ายเมืองนั้นสองตี วัดขวาเงียบกิ๊บ
อืม เป็นไปได้วัดเงียบ
ไม่เห็นสักร่มนึง แต่ถ้ามันขึ้นเอารถมานี่ไม่รู้นะ แต่หันไปไม่เห็นร่มเมืองตันไม่เห็นใคร
อ่ะ
แต่ถามว่าเราเสี่ยงไปไหมไม่ วงก็ไม่เคยทำให้เราผิดหวังเหมือนเดิม
เพื่อนมารับแล้วกูก็ขับ
อ้าว ไม่เป็นไรพี่ครับ
มาเดี๋ยว
ว่ายังโอเค มาละ
กูเบรกแล้วนะ <laughs>
มันไหลอะเบรกไม่อยู่รถหนักรถน้ำหนักมันเยอะ
โอ้โหบินมา
เอ้ย เอาเรื่องว่ะเพื่อน
ไม่มีแม็กสักแม็ก
ผมได้แต่งเต็มมาแล้ว ของสองสี่เก้าแต่กระสุนสำรองมีแม็กเดียว แม็กเดียวร้อยกว่านัดอะ <laughs> แม็กเต็มนะไม่ใช่แม็กไม่ใช่แม็กธรรมดานะแม็กแต่งเต็มนะ สำรองอะ
วัดเมื่อกี้ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มี ไม่เห็นแต่หลังจากนั้นไม่รู้ วงต้องข้าม ต้องข้ามน้ำยังไงก็ต้องข้าม แต่ตอนนี้วงอยู่ฝั่งนี้หน่อย ข้ามทางไหนก็ได้รถเราดำน้ำเลยยังได้ แต่ระวังน้ำเข้าไอ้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 ตะปุ่มตะป่ำไอ้สนิมที่มันปูดปูดอยู่เห็นไหม mark สี่มีคน mark สี่มีคน มันดึงเสากันอยู่ เราสามารถเอ่อไม่ให้มันเล่นโดยการดักแล้วก็ยิงมันได้นะ อ๋อเป็นบ้านเป็นบ้านดึงเสร็จแล้ว ดึงเสร็จแล้ว
ดึงเสร็จแล้วไปยัง
ยัง รถยังจอดอยู่เลย
ยิงยางแม่งเลยเดี๋ยว
ได้นู่นน่ะปีนขอบปีนหน้าต่างอยู่นะ ยิงยางได้นะ มันเอารถจิ๊บมา เอ้ยมันเอารถสองตุ๊กมา
เพื่อนไปนู่นแล้วอ่ะดิ
เพื่อนไม่เอา เพื่อนไม่เอา เพื่อนบอกขี้เกียจเล่น ให้มันกลับมาเต็มที่แล้วก็ให้งัดมันดีกว่า มันกว่าเพื่อนบอก จะอยู่บ้านแถวนี้ก่อนไหม บ้านสะพานก่อนถึงสะพานกระโดดอะ ตรงไปเรื่อยๆก็ถึงอะ
อ่าได้
ตรงไปเรื่อยๆก็ถึง อยากเอาแท็บไปวางไว้จุดข้างบนยอดนะครับ คือพอรถไต่ขึ้นไปปุ๊บ แล้วก็เหยียบแท็บแล้วก็ระเบิด แล้วก็กระโดดข้ามไป พอข้ามปุ๊บรถมันจะหมุนละ มันจะควบคุมไม่ได้ละ
เดี๋ยว เดี๋ยว
อะ
นั่นไง
อ้าว อยู่กี่คนวนดูดิมีกี่คน
วนเดี๋ยวสิ
คนเดียวเหรอ นั่นน่ะ อยู่นอกรั้ว เหยียบชนมาชนมา นั่นแหละ <laughs> ไปกล่องเลย ไปกล่องเลย
โอ้ น่าสงสารนะ
ไปกล่องเลย พี่ไปทำอะไรเขา
เฮ้ย
ไปดู ไว้นะเพื่อน นายเป็นกล่องไปแล้ว ใครทำอะไรนาย
สี่
เรียบร้อย ขอบใจเพื่อน
เบอร์สี่มึงชักปลั๊กอยู่ข้างบนนี่แบบนี้
เกราะ เกราะสาม เกราะสาม เดี๋ยวมันมา ถ้าชักปลั๊กอยู่บนรถ แล้วไอ้ตัวที่อยู่บ้านคนเดียวนี่ มันอาจจะดึงเพื่อนแล้วก็ได้นะ แล้วก็มาแคมป์รอเพื่อน ด้วยการเอามอไซค์มาแปะไว้ตรงนี้ airdrop อยู่ในน้ำเหรอ เราเอารถถังไปเก็บ airdrop ได้นี่ เก็บ เอารถถังบังกระสุน เก็บเสร็จปุ๊บกระโดดขึ้นรถถัง คิดว่าไงพี่ พี่จะมีคูณแปดใช้เลยนะ
มันก็อาจจะดีอ่ะ
อันก็เอา ดีก็เอา ไปขึ้นรถกัน เดี๋ยว mark airdrop ให้
โอ้โหอย่าไปเลย
ไม่ หมายถึงถ้าเกิดจะเอาอ่ะ ก็คือจอดรถบังเอาไว้ ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไร ดำไปเลยได้ไหม
ก็อยากจะทำอย่างนั้นแหละเฮ้ยเร็วอยู่นะ
เร็วเร็ว ไปหาที่แคมป์ไหมล่ะ เราไม่อยู่
นี่อ่ะถ้าขึ้นถ้าขึ้นข้างบนได้นี่ก็
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
เออ
ระวังรถขวานะ ขวามันมีรถไต่เนิน จอดอยู่ที่เนิน แล้วก็
ทิ่มไปเหยียบแม่งเลยได้ไหม
อย่าอย่าอย่าเสียดายรถ ไปทิ่มวงสุดท้าย แล้วตรงนี้มีคนอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
ฮะ
ซ้ายมือ ซ้ายมือ มีคนอยู่ข้างบน ขวาระวังควันขาว ซ้ายมือ เดี๋ยวมาร์คให้อีกทีหนึ่ง ผมเห็นอยู่ซ้ายมือ นี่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 อยู่นี่ ซ้ายมืออยู่มาร์คฟ้าลงมายิงได้ ส่วนขวาอยู่ควันขาว ซ้ายมือใกล้กว่านะ
ซ้ายขึ้นตะเพี้ยก็ได้ไป
เชี่ย
นั่นนะนั่นนะเข้าเข้าเข้ารถเข้ารถเข้ารถเร็วเร็วข้างหลัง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 
ไม่ได้โดนจากซ้ายนะ ใช่ ผมไม่ได้โดนจากซ้าย
โดนจากหลัง
อุปกรณ์ซ่อมครบวงจรซ่อมรถได้ แต่ไม่ได้หยิบมา อ่ะเพื่อนลง
เฮ้ยอย่าลง
เพื่อนลงเพื่อนลงเฉยเลย ผมลงอ๋อผมลงไม่ได้ผมอยู่ขวา ถ้าลงมาแอบท้ายรถแล้วก็ยิงได้อยู่นะ
กูอะได้
ผมก็ขยับมามุมนี้แล้วก็ลงดิ
อืม
<laughs> มึงยิงใครเมื่อกี้มึงยิงใคร
กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ
<laughs> วิ่งเข้าบ้านเลย ยอมไปอยู่นอกวงเลย เดี๋ยววิ่งมาเดี๋ยวเจอรถถังเพื่อน เอา วิ่งมายิงแย่ยิงแย่เดี๋ยวกูแย่กลับนะ
เดี๋ยวมึงเจอยิงแย่ไอ้สัตว์
<laughs> แย่ เอ็ม สองสี่เก้านะ ชนเลยชนเลย เอ้ยนั่นแหละ <laughs> ไม่เป็นไรเราไหลลงน้ำได้ว่ายังไงเราก็ไม่จม <laughs> ไถขึ้นไปเกี่ยวหน่อยพี่ <laughs> ไถกลับไปแล้วก็
เพื่อนมันอยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหน
เมื่อกี้มันก็จะดึงเพื่อนมันอยู่ข้างอยู่ที่รถข้างบนนั่นแหละ
มันไส้กูเหยียบแม่งเลย
แล้วเราจะเล่นต่อด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บเลือดรถเอาไว้เล่นวงท้ายๆไหมพี่ พี่ดูวงดิ
อีกแล้ว อีกแล้ว
เรามีโอกาสแชมป์นะ เอาโดนวงตายแล้วคนหนึ่งผมว่าไอ้นั่นแหละ
ไอ้นั่นแหละ นั่นนะ
ไอ้โดนฝั่งโน้นไอ้โดนฝั่งโน้น
ปล่อยมัน
จอด
ขึ้นไปดูมันหน่อยดิไป
ยังอยู่ไหมไม่มีแล้วอ่ะซ้าย ตอนแรกหน้าผาซ้ายมีอยู่
นั่นนะมีนั่นนะนั่นนะ
mark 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 นี่
นั่นนะ
mark ผมไม่เห็นแต่โอ
ไม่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 ได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่เสียง
เค แต่เสียงไม่เป็นไรแต่เพื่อน เอ เอฟ เค อยู่ในรถเท่ากับไม่มีใครขึ้นรถเราได้อะ ทิ้งรถได้ อย่ามานะ มาโดนร้อยห้าสิบนัดนะ เอามาเหรอ มาเอาเอาเรียบร้อย <laughs> ตายเลย ตายเลย
ระวังระวังรถระวังรถระวังรถ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่โดนไม่โดน ตายเลย <laughs> เพื่อนมาละเฮ้ยเดี๋ยวเรา เสียงใครอ้อมมาหรือเปล่าวะ <laughs> เสียงจะมีเสียงตีนเลยเมื่อกี้
เออใช่ เหมือนมีเสียงตีนจริงๆไง
ดีดังแก๊กเดียวดังแก๊กแก๊กเหมือนเดินเหยียบอะ นั่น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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนั่นน่ะวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ อ่าใช่มีคนมีเสียงตีนจริงด้วย อ่ะเรียบร้อยเหลือไอ้นี่ขึ้นรถหนีดันลงน้ำดันลงน้ำ ระเบิดระเบิดดองสลักด้วยนะดองสลักด้วยนะ เอาไงดี ถอยเข้าวงก่อนไหมพี่ถอยเข้าวง
เดี๋ยว
รถจะระเบิดนะ ถ้าไม่เข้าวงอ่ะ
เอา
เฮ้ย
เดี๋ยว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 มันยิงทะลุหญ้ามาอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ?